ครับ สวัสดีครับ ผมร้านสุนามินะครับ คันนี้ก็เป็น grand filano นะครับ สวยงามนะครับ สีดำขาวเบาะแดง ตัวนี้จะมาใส่ตัวตัวประคองนะครับ ทางร้านเรียกว่ากันล้มนะครับ ตัวนี้เวลาเราขับขี่จะได้ไม่ล้มนะครับ ขับขี่ช้าๆนะครับ แรกๆเรายังไม่ชินนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้ถ้าเกิดเราขับแรกๆมันจะขืนนิดนึงนะครับ พอเราขับไปนานๆพอเราชินแล้วทำความเร็วขึ้นได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ นะครับ แต่ว่าแรกๆนี่พยายามไม่ช้านะครับ เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็มีโช้คอัพนะครับ ยืดหยุ่นได้นะฮะ ทุกอย่างเราทำอย่างดีนะครับ มันจะมีจุดถอดง่ายนะครับ ถอดง่ายมากนะครับ เป็นสลักนะฮะแล้วเรา จะแถมกุญแจไปให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้แถมกุญแจไปให้ เวลาลูกค้าจะถอดตัวกันล้มออกก็ถอดได้ง่าย ๆเลยนะครับ ขอโทษนะครับ เสียงจะดังนิดนึง <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสุนามินะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก ช่างตั้ม สวัสดีครับ